ครับสวัสดีครับนี่ใช่ไหมครับนี่ก็จะมาติดตู้ INVERTER นะครับที่ประกอบไว้นะครับเป็น ออฟกิตนะจะมาผสม ไฟใช้กลางวันกับออนกิต ของ Huawei นะครับมาดูกันหน้างานจริงก็แก้ปัญหา ไม่ต้องไปขอไฟการไฟฟ้าใหม่นะครับไม่ต้องไปขอแจ้งขออนุญาตเอง ก็คือกลางวันเราจะใช้ไฟฟรี จะประหยัดไฟค่าไฟมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ถ้าไฟไม่พอก็จะลิงก์ไปใช้ไฟการไฟฟ้าก็คือ ใช้ ATS เป็นตัวสั่งงานนะครับ เดิมที่ทำไว้ก็คือตัวนี้นะครับ
เสื้อเอ๋ต้องเป็นเสื้ออย่างที่ซื้อตัวละ 100 เบาๆ
อันนี้จาก โซลาร์เซลล์เนาะ ระบบ 5 กิโลวัตต์อยู่นะครับ
สีขาวใหญ่
แต่อนาคตคงจะต้องเพิ่มแผงอีกนะจะดีจะประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ไฟ AC Surge DC เอ้ยเบเกอร์ DC นะครับ ตอนนี้1 string อยู่อันนี้มันสามารถเพิ่ม string ที่2ได้อีกนะครับ เป็น Huawei 5K เนี่ยนะ
หลังชักสองถัง
ก็ ตัวนี้เป็น on grid นะครับ
ตู้นี้มันจะเสีย
เวลาจะใช้ต้อง on จากไฟบ้านนะครับ
ไอ้ดำอยู่ข้างในนะ
ต่อไปก็จะเปลี่ยนมาเป็นใช้จากตัวนี้นะครับ เอาตัว off grid ตัวนี้มาเป็นไฟกลางวันนะครับ มาเลี้ยงวงจร เข้าตัว INVERTER นะครับ แทนที่จะมาใช้จากไฟบ้านนะครับ ก็จะใช้โดยตรง ตัวนี้ ไปเป็นเข้า ตัว ออนกิดเป็นไฟฟ้าบ้านแทนนะครับตัวนี้ แล้วก็จาก เอาของนี่ ก็จะมาเข้า ATS นะครับ ATS อีกทีหนึ่ง จะเป็นซิงค์สลับกันนะครับ ว่าใช้ กลางคืน ตัวนี้เอาจะเป็นล่างนะครับไอ้นี่เป็นโซล่า in ไอ้นี่ไฟฟ้าบ้าน in เป็นเหมือน contact เฉยๆนะตัวนี้ AB เฉยๆก็เดี๋ยวขอติดตั้งก่อน อุปกรณ์ก็มีพวกท่อข้องอท่อ1 นิ้วนะครับ สาย ลิงก์นะครับลิงก์สาย6นะครับ สาย แดงดำ สาย PV นะครับ ส่งสว่านต่างๆ เดี๋ยวประกอบก่อนต้องรื้อ แก้ระบบใหม่นะครับจะได้ไม่ต้องไปขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ โอเคตัดปัญหาเรื่อง แต่ข้อดีก็คือจะประหยัด ไฟฟ้าครับประหยัดมากกว่าเดิมอีกนะครับ ตอนนี้ก็ประหยัดอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ระบบเนี่ย DC 15 ไอ315 โวลต์อยู่ ไอดีต้องเพิ่มอีกหนึ่ง string ก็จะสุดๆนะครับ นะครับนี่ก็วายสายนะ6เส้นนะครับ7เส้นกับกาวนะครับต่อละ อาจจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนหน่อยนะครับ แต่ที่นี่ก็มาฝั่งนี้ เดี๋ยวต้องเอาหางปลาก่อนนี่ใส่กาว ใส่ลายทางออกก็จะเป็นนี่ ต่อ current amp นะฮะวัดแอมป์ เรื่องของ timer อันนี้ไฟเข้า นี่ไฟออกจากโซล่านะครับ ไอ INVERTER นะครับแล้วเอาข้างล่าง แล้วก็ต้องเชื่อมต่อนี้ ต่อเชื่อม ATS นะ LN นะครับ ตัวนี้ก็ LN NA ตรงนี้นะ NA NA ก็คือ ตัวนี้นะ เป็นลายเขา LN นะครับ ตัวล่างนี่เหมือนกันตัว B ก็ต่อ B ต่อพ่วงมานี่นะฮะ L ตัวนี้มาต่อเข้า AN แล้วก็ N ก็ต่อ N นะครับ ข้างล่างเหมือนกัน RN กับตัวนี้ R RN RA กับ RN นะครับ มันก็มี auto manual ก็เดี๋ยวต่ออีกทีครับ คร่าวๆประมาณนี้กัน ตกนะเดี๋ยววัดไฟไปกัน ไฟโซล่านะผ่านจากฟิวส์นะครับมาเข้าคันเอาท์ตัวนี้นะ เดี๋ยวกลัวจะไม่มีแดดนะช่วงบ่ายๆเดี๋ยวจะมีฝน ตั้ง DC แผง1 string 7แผงนะครับ350 วัตต์ mono half cell DC 300 โวลต์นะตอนนี้ วัดตรงฟิวส์นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเข้า INVERTER on grid อีกตัวหนึ่งจะเข้า off grid นะครับ มาตรงนี้ละเปิดไฟนะ เปิดคันเอานะครับ โอเคไฟก็จะ on จ่าย ก็จะมีหน่วงนะครับ เผื่อว่าแผงมันมีปัญหาหรือว่าไฟแผงไม่พอ ก็เหมือนว่าไฟไม่พอนะครับ Sino timer จะหน่วงนิดนึงนะครับ รอดูโวลต์นะครับ3 2โอเคก็จะ on นะครับตอนนี้ได้211โวลต์นะครับ เดี๋ยวดูวัดโวลต์อีกทีนะครับ วัดโวลต์ DC อีกทีนะตอนนี้เหลือเท่าไหร่ โวลต์ลอยนะยังไม่ทำงาน299โวลต์นะครับ โอเค นี่ก็คือทำงานแล้ว ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวไม่มีแดดมันจะถ่ายไม่ได้นะฮะนี่ต่อแผงจริงแล้วนะครับ ก็คือจะพ่วงกันนะฮะตัวหนึ่งผ่านฟิวส์ตัวหนึ่งผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ ครับตอนนี้ก็เปิดไฟนะฝนก็จะตกนะครับ221โวลต์นะครับ ตัวนี้พ่วงมานี่ตัวนี้เป็นเอา เอ้ยเป็นไฟการไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ออกมานี่แล้ว เอาออกใช้แรมวัดนะครับตอนนี้จะโชว์ตรงนี้220โวลต์50เฮิรตซ์นะครับ221นะด้านในเขียนไว้221บอร์ดทำงาน ตัวนี้ปิดอยู่ DC ยังไม่เปิดนะครับเปิดไฟ เข้า INVERTER แล้ว AC โซลาร์เซลล์ off grid off grid ทำงานนะครับ on grid มีไฟมาเลี้ยงแต่ยังไม่ทำงาน ต้องเปิด ตัวเบเกอร์ DC นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่แน่ใจไฟจะตกหรือเปล่า รอดูนะครับว่า on grid จ่ายไหมนะครับ ฝนตกอีกอ่ะ
จะตัดต้นไม้นะ2 วันละคุณแมว
ครับ
โอ้ จะทำต้นไม้มา 2 วันแล้ว
ไม่แน่ใจจะทำได้ด้วยนะ เดี๋ยวจับกระแสด้วยกันนะรอแป๊บนึง
ยังไม่ได้เลยบอกคุณ
ตัวนี้ 0.7 0.07 ทำได้ผมแล้ว น่าจะโลแบตนะ ตัวนี้ไม่ทำก็ตัวนี้ทำเสริมนะครับตัวนี้ 5K ตัวนี้ 4K รวมแล้วก็ 9K จะลองดูกัน ตัวนี้อาจจะจับกระแสไม่ได้นะ ตัว มิเตอร์ ยังไม่ได้เปิด ตัวไฟเบเกอร์ขึ้น เปิด CT นะครับ เปิด CT กันนะ มันไม่มีโหลดก็ไม่ทำงานเนาะ ของกระแสโหลดใหม่ก็คือเป้าหมายคือไม่ต่อการไฟฟ้านะมาเลี้ยง เนี่ยไม่พอก็ตอนนี้ผลิตตอนนี้แดดมากก็ตัว on grid ตัวนี้ผลิตเพิ่มนะครับ ถ้าแดดน้อยก็ off grid ผลิตไป นะครับ ฝนตกนะครับเดี๋ยวจะลอง test โหลดยังไงเอ่ยเดี๋ยวนะหาที่ test โหลดกันตอนนี้ก็คือ โซล่าเข้านี่นะครับไฟฟ้าบ้านเข้าด้านบนนะครับโหมด A โหมด B เป็นโซล่า ตั้ง auto นะครับ ไฟเขียวติดนะสังเกตง่ายมันก็ดู lamp ด้านนอกเอานะครับ เสียงรีเลย์ on นะครับ ตอนนี้ ปิดไฟเนาะเสียงรีเลย์ on เมื่อกี้ อาจจะไม่พอนะแอมอาจจะไม่พอก็อาจจะตัดไฟ ไม่มีโหลดนะครับ DC อยู่ที่ 0.018 นะครับ ตัวของตัวที่ทำงานอยู่เนาะ เดี๋ยวจะงงกันบอกมันเนาะเดี๋ยวช่างแมวยังไม่สมบูรณ์นะต้องไปแยกอีกก็จะเป็นการแยกใช้โหลดนะครับที่นี่แต่ก่อนจะเป็นเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับคราวนี้ก็ต้องมาแยก ออกว่าจะใช้ตัวไหนบ้างนะครับ ที่ว่าจะตัดเรื่องแอร์ไปนะแอร์เป็นแอร์ธรรมดาก็จะใช้พวก ตู้เย็นเครื่องซักผ้าปั๊มน้ำต่างๆนะครับ แอร์ก็ต้องเป็นพอดีแอร์ธรรมดามันจะกินไฟเยอะนะถ้าแอร์ INVERTER ก็ใช้ได้เลย ก็ต้องแยกสายออกนะครับ ดูว่า แยกลาย neutral ออกมาฮะไม่พ่วงกับการไฟฟ้านะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ต้องไล่สายตู้อีกทีหนึ่ง นี้ใช่ไหมก็ต้องร้อยสายเพิ่มอีก2เส้นนะครับเข้าไปด้านใน เพราะว่าตัวนี้จะเป็น out เส้นเดิมเป็น out นะแต่ว่าเส้นที่มาจ่ายตัวนี้ เป็น main การไฟฟ้ามาเข้าโหมด A ตัวนี้นะครับเพื่อสลับไฟเวลาแดดไม่มีนะ ใช้ไฟการไฟฟ้าตรงนะครับเวลานั้น ฝนตกนะครับตอนนี้ ไปขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ เพราะว่าตัวนี้ INVERTER ใช้กลางวันตรงเลยนะครับ ไปที่ อุปกรณ์ไฟฟ้าโดยตรง แล้วก็จะประหยัดไฟมากขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ ต้องมาไอ้นี่ ถ้าแดดเยอะตัวนี้ก็จะทำด้วย เดี๋ยวตัว CT เนี่ยต้องคล้องจับกระแสใหม่นะฮะต้องย้ายที่นะครับ
บอกตรง
แล้วก็ตัวนี้ตัว CT ตรงพ่วง ตัวลายนะลายก็เข้าซ้ายนะครับ คู่นี้ มาเข้าตัวนี้ด้วยนะครับตามสายนะครับ คู่นี้ ล่างกับคู่ล่างนะ AB เนี่ยนะ ก็เข้ามุมนะครับ N อยู่ด้านนอกลายอยู่ด้านใน เป็นกระแสสลับอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผลิตไฟได้220โวลต์ ด้านนอกก็ มันนี้ไม่มีอะไรมายุ่งอะไรนะครับไม่มีอะไร ก็ปิดไว้ มีไฟโชว์อย่างนี้นะครับ จากการติดตั้งก็จะมีปัญหานะตัว off-grid นะครับ off-grid ตัวนี้ต้องหาหม้อแปลงมา coupling นะครับ เข้า220ออก230นะครับ เพราะว่ามันจะมี ปัญหาเรื่องไล่สายไฟแล้วมันชนกับสาย N กับการไฟฟ้านะครับ มัน จะได้ตัดปัญหาไม่งั้นต้องแยกครับบางทีบางจุดนะสายไฟไม่ได้เดินเองนั้นตัวในบ้านนะครับ อาจจะชนอาจจะทำให้มีปัญหากับวงจร โอเค ก็ยังไม่เรียบร้อยครับเดี๋ยวต้องมาไล่อีกทีหนึ่ง พอดีจะกลับต่างจังหวัดก็เลยเท่านี้ก่อน โอเค ก็ค่อยๆทำไปแก้ระบบไปนะครับ